สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการเกษมสุขยามเกษียณ
วันนี้เราจะมาในหัวข้อพลังใจของเช้าวันใหม่ เริ่มจากการอยู่กับลมหายใจ
เสียงนาฬิกาเบาๆ ดังขึ้น แสงแดดอุ่นเริ่มลอดผ่านม่านบางๆ เข้ามาในห้อง อากาศยามเช้าสัมผัสผิวอย่างแผ่วเบา และในวินาทีนั้นเอง คุณรู้ว่า วันนี้คือของขวัญอีกวันหนึ่งของชีวิต ไม่ว่าคืนที่ผ่านมาจะยาวนานแค่ไหน ไม่ว่ามีเรื่องอะไรยังค้างอยู่ในใจ เช้านี้คุณได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ลองหลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงลมหายใจที่ไหลเข้าสู่ปลายจมูก รับรู้ถึงความเงียบรอบตัว ความเงียบที่ไม่ว่างเปล่า แต่มันเต็มไปด้วยพลังของการเริ่มต้นใหม่ ทุกเช้าคือจังหวะที่ชีวิตให้เราได้กลับบ้าน กลับมาสู่ใจของเราเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเปรียบเทียบ แค่รู้ว่า เรายังอยู่ตรงนี้ และเรายังมีโอกาส
ปล่อยให้ใจค่อยๆว่าง และเบาขึ้นทีละนิด เช้านี้ คุณไม่ต้องรีบเป็นใคร แค่เป็นตัวคุณที่ได้พักใจ เมื่อคุณลืมตาขึ้นอีกครั้ง อย่ารีบลุกจากที่นอน ให้เวลาตัวเองอีกนิด
กายของเราไม่เคยเรียกร้อง แต่วันนี้เราขอบคุณมันสักครั้งได้ไหม ขอบคุณดวงตา ที่ทำให้เราเห็นแสงแรกของวัน ขอบคุณมือที่ยังสัมผัสสิ่งรอบตัวได้ ขอบคุณหัวใจที่ยังไม่หยุดเต้น ทุกเช้าคือเวลาของการรู้สึกขอบคุณ และเมื่อใจมีคำว่าขอบคุณ มันจะค่อยๆ เปิดกว้างและอ่อนโยนขึ้นเสมอ ลองลุกขึ้นนั่งช้าๆ วางเท้าสัมผัสพื้น รู้สึกถึงความเย็นของพื้นกับฝ่าเท้า ความเย็นที่เตือนให้เรารู้ว่า นี่คือโลกจริงๆ ที่เรากำลังอยู่ นี่คือการเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกตัว โดยไม่ต้องพึ่งเสียงนาฬิกาหรือข้อความจากใคร แต่ตื่นขึ้นด้วยใจของเราเอง แสงแรกของวันลอดผ่านม่านบางๆเข้ามา กระทบปลายเท้า แล้วค่อยๆ ลามมาสัมผัสใบหน้าอย่างแผ่วเบา ความอุ่นนั้นไม่ร้อน ไม่เร่ง ไม่จู่โจม แต่มันเหมือนมืออ่อนโยนที่แตะลงบนหัวใจ บอกกับเราว่า วันนี้เธอยังอยู่ตรงนี้นะ
เมื่อคืนอาจมีเรื่องที่ทำให้คุณเหนื่อย มีความคิดที่วนอยู่ในหัวไม่หยุด มีความเสียใจที่ยังค้างอยู่ในอก แต่ตอนนี้คุณอยู่ในเช้าใหม่แล้ว ให้เวลาสักครู่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้ลม
ลองทำอีกครั้ง หายใจเข้า
รู้สึกถึงการมีอยู่ของชีวิต หายใจออก รู้สึกถึงการปล่อยวางเล็กๆ เพียงเท่านี้ คุณก็ได้เริ่มต้นวันด้วยความสงบแล้ว ทุกเช้า คือโอกาสใหม่ที่โลกมอบให้เรา แต่เรามักผ่านมันไปอย่างไม่รู้ตัว เพราะรีบเปิดมือถือ รีบคิดถึงงาน รีบไปให้ถึงจุดหมาย โดยลืมจุดเล็กๆ ตรงนี้ จุดเริ่มต้นของใจ
วันนี้ลองช้าลงหน่อย ไม่ต้องรีบเป็นใคร ไม่ต้องรีบทำอะไรให้สำเร็จ แค่อยู่กับเช้านี้อย่างแท้จริง ตอนนี้ลองหลับตาเบาๆอีกครั้ง ฟังเสียงรอบตัว เสียงนก เสียงลม เสียงหัวใจของคุณเอง ทั้งหมดนั้นคือดนตรีของชีวิตที่เล่นอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เราไม่ค่อยได้ฟัง ชีวิตไม่ต้องเริ่มต้นด้วยความเร่งรีบเสมอไป มันเริ่มได้ด้วยการรู้ว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่
ลองคิดดูสิ ลมหายใจนี้ อากาศนี้ แสงนี้ มีคนมากมายที่ไม่มีโอกาสได้สัมผัสมันอีกแล้ว แต่คุณยังได้อยู่ตรงนี้ คุณคือผู้โชคดีคนหนึ่งที่ยังได้เห็นแสงเช้า ยังได้หายใจ และยังได้เริ่มใหม่ เช้านี้ไม่ต้องถามว่าคุณจะไปไกลแค่ไหน แต่ขอให้ถามตัวเองเพียงอย่างเดียวว่า วันนี้ฉันอยากใช้ชีวิตอย่างอ่อนโยนกับตัวเองแค่ไหน
ลองลืมตาช้าๆ มองไปรอบตัว บางทีแสงแดดที่ลอดผ่านต้นไม้ อาจดูสวยงามกว่าทุกวัน เพราะวันนี้คุณมองมันด้วยใจที่ตื่นแล้วจริงๆ ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณเก่งกว่าใคร แต่ต้องการให้คุณตื่นรู้กับสิ่งเล็กๆ รอบตัว แล้วเมื่อใจคุณตื่น โลกทั้งใบก็เหมือนจะตื่นตาม
เสียงนาฬิกาเดินไปข้างหน้า แต่ใจของคุณสามารถอยู่กับปัจจุบันได้เสมอ ลองยิ้มให้ตัวเองเบาๆ ยิ้มที่ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างดี แต่ยิ้มเพราะคุณยอมรับทุกอย่างอย่างสงบ วันนี้ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอให้ใจของคุณอยู่ตรงนี้ เสียงระฆังสายดังขึ้นอีกครั้ง เป็นสัญญาณการเริ่มต้นใหม่ ลมหายใจเข้า คือการเริ่มต้น ลมหายใจออก คือการปล่อยวาง
วันนี้คุณเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแล้วจริง ๆ
เสียงลมหายใจเบาๆ เสียงนกในสวน แสงแดดเช้าที่ลอดผ่านม่านบางๆ เช้านี้ คุณอาจเพิ่งลืมตาขึ้น บางคนยังอยู่บนเตียง บางคนเริ่มขยับร่างกาย บางคนอาจเพิ่งจิบกาแฟแก้วแรกของวัน ไม่ว่าคุณอยู่ตรงไหน อย่าเพิ่งรีบไปไหน อยู่กับจังหวะของลมหายใจตรงนี้ก่อน หายใจเข้าช้าๆ รู้สึกถึงอากาศที่ไหลเข้าสู่ร่างกาย หายใจออกเบาๆ ปล่อยทุกความหนักให้หลุดออกไป แค่เพียงเท่านี้ เช้านี้ของคุณก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
เช้าแต่ละวันคือการตื่นรู้ใหม่ ไม่ใช่แค่ตื่นจากการนอน แต่เป็นการตื่นจากความหลงลืม ตื่นจากความรีบเร่ง ความวิตก ความคาดหวัง และกลับมาอยู่กับปัจจุบันอีกครั้ง ลองคิดดูสิ ในหนึ่งวันเราอาจคิดเรื่องเดิมซ้ำๆกว่าหลายพันครั้ง แต่มีเพียงไม่กี่นาทีที่เราหยุด เพื่อรับรู้ว่า ลมหายใจของเรายังอยู่ตรงนี้ ตอนนี้คือหนึ่งในนาทีนั้น นาทีที่คุณเลือกอยู่กับชีวิตอย่างแท้จริง
ค่อยๆลืมตาขึ้น แสงแรกของวันยังคงอ่อนโยน มันไม่ได้เร่งให้คุณลุก แต่ค่อยๆลูบหน้าคุณเบาๆ เหมือนคำปลอบโยนจากธรรมชาติ คุณไม่ต้องรีบทำให้เช้านี้สมบูรณ์แบบ แค่ให้มันเป็นเช้าที่มีคุณอยู่กับมันอย่างเต็มใจก็พอ ลองฝึกการตื่นอย่างมีสติแบบง่ายๆ ร่วมกันนะ ข้อที่หนึ่ง รับรู้ถึงร่างกายของคุณ รู้สึกถึงนิ้วมือที่ค่อยๆขยับ รู้สึกถึงเท้าที่แตะพื้น รู้สึกถึงการสัมผัสของอากาศบนผิว รู้สึกถึงเสียงหัวใจที่เต้นอยู่เงียบๆ
ทุกการรับรู้คือการกลับมาหาตัวเอง ข้อที่สอง ขอบคุณร่างกายของคุณ เมื่อคืนมันทำงานเงียบๆทั้งคืน หัวใจไม่หยุดเต้น ปอดยังคงทำหน้าที่ ดวงตาได้พัก และตอนนี้กำลังตื่น ลองพูดในใจเบาๆว่า ขอบคุณร่างกายของฉันที่พาฉันมาถึงเช้านี้ เสียงคำขอบคุณนั้นคือยาที่ดีที่สุดสำหรับใจที่เหนื่อย
ข้อที่ สาม ขอบคุณลมหายใจ ทุกครั้งที่หายใจเข้า คือการรับชีวิต ทุกครั้งที่หายใจออก คือการปล่อยชีวิตให้ไหลไปอย่างอิสระ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้คงอยู่ตลอดไป แม้แต่ลมหายใจก็มาและไป และนั่นคือความงดงามของมัน ลองนั่งนิ่ง ๆ สักครู่ วางมือไว้บนตัก รู้สึกถึงการขยับเล็กน้อยของท้องตอนหายใจเข้า และตอนหายใจออก ความสงบไม่ได้มาจากการหนีความวุ่นวาย แต่มาจากการอยู่กับสิ่งวุ่นวายอย่างไม่หวั่นไหว ถ้ามีเสียงนาฬิกา เสียงรถ เสียงคนเดิน อย่าพยายามปิดกั้น แค่รับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น และกลับมาที่ลมหายใจของคุณอีกครั้ง นี่แหละคือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน ตอนนี้ลองค่อยๆลุกขึ้นยืน รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น รู้สึกถึงความมั่นคงของร่างกาย และรับรู้ถึงแรงโน้มถ่วงที่พาเรายืนอยู่บนโลกใบนี้
คุณไม่ได้ลอยอยู่ คุณมีที่ยืนจริงๆ และโลกกำลังโอบคุณไว้อย่างเงียบๆ ลองเดินอย่างมีสติสักไม่กี่ก้าว เดินช้าๆ รับรู้ถึงการยกเท้า การก้าว และการวางเท้าลงบนพื้น อย่าพยายามจะไปให้เร็ว เพราะเป้าหมายของการเดินอย่างมีสติ ไม่ใช่ไปถึงที่หมาย แต่คือการตื่นอยู่ในทุกก้าวที่ก้าวไป
ทุกก้าวคือการกลับมาหาตัวเอง ทุกก้าวคือบทภาวนาแบบหนึ่ง บางคนอาจคิดว่าสติเป็นสิ่งใหญ่ แต่จริงๆ แล้วมันเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ แบบนี้ การยกถ้วยกาแฟด้วยใจรู้ตัว การเปิดหน้าต่างรับลม การยิ้มให้คนข้างบ้าน หรือแม้แต่การมองต้นไม้ใบหนึ่งด้วยใจนิ่ง ๆ ทั้งหมดนั้นคือการฝึกสติ ไม่ต้องนั่งหลับตา ไม่ต้องอยู่ในวัด เพราะสติที่แท้จริง คือการอยู่กับทุกสิ่งในชีวิตประจำวัน
ตอนนี้ลองมองไปที่แสงเช้าอีกครั้ง เห็นไหมว่ามันไม่ได้สว่างทันที แต่ค่อยๆส่องทีละนิด เหมือนกับใจของเราที่กำลังค่อยๆตื่น ชีวิตก็เช่นกัน เราไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างภายในวันเดียว แต่เราสามารถตื่นทีละน้อย ละเลิกความรีบ และค่อยๆเติบโตด้วยความสงบ ก่อนคุณจะเริ่มวัน ลองพูดเบาๆกับตัวเองอีกครั้ง วันนี้ฉันจะเริ่มต้นวันด้วยใจสงบ ฉันจะไม่เร่งร้อน แต่จะค่อยๆเดินไปด้วยความอ่อนโยน ฉันจะยอมให้ทุกอย่างเป็นไปตามจังหวะของมัน
พูดซ้ำอีกครั้ง อย่างช้าๆ ให้เสียงนั้นซึมลึกลงในใจ ทุกคำที่คุณพูดคือเมล็ดพันธุ์แห่งพลังใจ และเมื่อคุณพูดด้วยความตั้งใจจริง มันจะค่อยๆเติบโต กลายเป็นร่มเงาแห่งความสงบในใจคุณเอง
เสียงนาฬิกาเดินช้าๆ โลกยังคงหมุนไป แต่ตอนนี้ใจของคุณนิ่งลง นี่คือพลังของเช้าที่มีสติ พลังที่ไม่ต้องแข่งกับใคร พลังที่มาจากการอยู่กับลมหายใจของตัวเอง
หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง รับรู้ถึงความมีชีวิตชีวาในร่างกาย หายใจออกช้าๆ ปล่อยทุกสิ่งที่ยังค้างอยู่ในใจ ยิ้มให้เช้านี้ และพูดเบาๆในใจว่า ขอบคุณเช้าที่อ่อนโยน ที่ให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หลังจากที่คุณได้ตื่นอย่างมีสติ หายใจอย่างรู้ตัว และรับแสงเช้าเข้ามาในใจแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะจัดโต๊ะใจของเราให้พร้อมสำหรับวันใหม่ โต๊ะใจของเรานั้น บางวันอาจเต็มไปด้วยสิ่งวางระเกะระกะ ความคิดเก่าๆ ความกังวล ความเสียใจ เหมือนเศษกระดาษที่เราวางทิ้งไว้ โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ทุกเช้าคือโอกาสดีที่จะเก็บโต๊ะนั้นใหม่อีกครั้ง อย่างใจเย็นและอ่อนโยน
ลองหายใจเข้าช้าๆ รับรู้ถึงอากาศที่ไหลเข้าสู่ร่างกาย และหายใจออกเบาๆ พร้อมปล่อยสิ่งที่ค้างอยู่ในใจ ตอนนี้ ลองนึกถึงเรื่องที่ยังค้างอยู่ในหัวจากเมื่อวาน อาจเป็นคำพูดที่ไม่ชอบใจ อาจเป็นเรื่องงานที่ยังไม่จบ หรือความรู้สึกบางอย่างที่ยังฝังลึก อย่ารีบผลักมันออกไป แค่มองมันอย่างเข้าใจ บางครั้งเราไม่ต้องแก้ปัญหาในทันที แต่เพียงเห็นมันตามจริง ก็เพียงพอแล้วที่ใจจะค่อยๆเบา เหมือนเราเดินเข้ามาในห้องที่รก แค่เปิดไฟดูว่าอะไรอยู่ตรงไหน ห้องนั้นก็ดูสะอาดขึ้น โดยที่เรายังไม่ต้องทำอะไรเลย
ใจเราก็เช่นกัน แค่ส่องแสงแห่งสติลงไป ความวุ่นวายที่เคยหนัก ก็เริ่มเบา
ทุกเช้าก่อนเริ่มวัน ลองใช้เวลาสักนิดเพื่อวางสิ่งที่ไม่จำเป็น วางความรู้สึกผิดที่เราเผลอถือไว้ วางความคาดหวังที่เกินจริง วางความเปรียบเทียบที่ทำให้ใจเราหนัก การวางไม่ใช่การหนี แต่คือการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องถือทุกอย่างไว้คนเดียว ลองพูดเบาๆกับตัวเองตอนนี้ ฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบในทุกเรื่อง ฉันทำดีที่สุดแล้วในวันวาน วันนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เบากว่าเดิม พูดซ้ำช้าๆ เหมือนคำภาวนาเล็กๆ สำหรับใจ
มีคำกล่าวหนึ่งว่า หัวใจจะใสเหมือนน้ำได้ ก็ต่อเมื่อเราหยุดกวนมัน บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่ปัญหา แต่คือการคิดวนซ้ำไปซ้ำมา วันนี้ขอให้คุณหยุดกวนหัวใจของตัวเอง ให้มันได้พักบ้าง เหมือนน้ำในแก้วที่เราวางไว้เฉยๆ ไม่นานมันก็จะใสเอง ตอนนี้ลองมองสิ่งรอบตัวอย่างละเอียด ไม่ต้องรีบมองหาความหมาย แค่มองอย่างที่มันเป็น แสงแดดที่ลอดผ่านม่าน คือแสงแดด เสียงนกที่ร้องก็แค่เสียงนก ลมหายใจที่เข้าออก คือชีวิต
ไม่ต้องตีความ ไม่ต้องอธิบาย แค่อยู่กับมันอย่างเงียบๆ นี่คือการจัดโต๊ะใจด้วยความนิ่ง และเมื่อใจนิ่ง เราจะเห็นว่า ความสุขมันไม่เคยหายไปไหนเลย มันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา เพียงแต่เมื่อโต๊ะใจของเรารกรุงรัง เราก็หาไม่เจอเท่านั้นเอง ลองหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง รู้สึกถึงความอุ่นในอก แล้วหายใจออก พร้อมส่งความอ่อนโยนให้ตัวเอง คุณไม่ต้องเก่งขึ้นทุกวัน แต่ถ้าใจคุณสงบขึ้นวันละนิด นั่นก็ถือว่าคุณเติบโตแล้ว
เช้านี้ลองวางเป้าหมายลงก่อน ไม่ต้องคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิด ไม่ต้องห่วงว่า วันนี้จะยุ่งไหม เพราะการวางเป้าหมาย ไม่ใช่การลืมมัน แต่คือการไม่ให้มันมาคุมใจเราตั้งแต่เช้า เราอาจเริ่มต้นวันด้วยความตั้งใจ แต่ควรเดินไปด้วยความอ่อนโยน ลองยิ้มให้ตัวเองในกระจก รอยยิ้มนี้ไม่จำเป็นต้องสวย ขอแค่จริงใจก็พอ ยิ้มให้คนที่ผ่านความเหนื่อยในเมื่อวานมา ยิ้มให้คนที่ยังพยายามอยู่ในวันนี้ และยิ้มให้คนที่กำลังจะเริ่มใหม่อีกครั้ง คนนั้นก็คือคุณเอง ตอนนี้โต๊ะใจของคุณเริ่มสะอาดขึ้นแล้ว มีพื้นที่สำหรับความสงบ มีพื้นที่สำหรับความเมตตา และมีพื้นที่สำหรับรอยยิ้ม เมื่อใจว่างพอสิ่งดีๆ จะเข้ามาเอง คุณไม่ต้องตามหาแสงแดด เพียงแค่เปิดหน้าต่าง แสงก็จะเข้ามาเอง ลองพูดประโยคสั้นๆ ในใจอีกครั้ง วันนี้ฉันจะไม่เร่งใจตัวเอง ฉันจะทำทุกสิ่งด้วยความสงบ ฉันจะปล่อยสิ่งที่ควรปล่อย และยิ้มให้สิ่งที่อยู่ตรงหน้า
หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นที่เริ่มก่อตัวในอก หายใจออก พร้อมส่งความสงบนั้นออกไปในอากาศ โลกใบนี้จะอ่อนโยนขึ้น ทุกครั้งที่ใจคุณสงบลง บางเช้า เราอาจตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกหนักแน่นในอก ไม่ใช่เพราะเรื่องในวันนี้ แต่เพราะเรื่องเก่าที่ยังค้างอยู่ในใจ ความเสียใจที่ยังไม่หาย ความผิดพลาดที่เรายังโทษตัวเอง คำพูดที่เคยพูดออกไปแล้วอยากเอากลับ หรือคนบางคนที่เรายังไม่อาจให้อภัยได้
วันนี้ฉันอยากชวนคุณให้นั่งนิ่ง ๆ แล้วหายใจเข้า รับรู้ว่า ตอนนี้คุณยังมีโอกาส โอกาสที่จะเริ่มใหม่ โอกาสที่จะให้อภัย และโอกาสที่จะรักตัวเองอีกครั้ง ลองนั่งในท่าที่สบาย ไม่ต้องพยายามทำให้สมบูรณ์ เพียงแค่อยู่กับความจริงของคุณตอนนี้ หลับตาเบาๆ สูดลมหายใจเข้าลึก และค่อยๆผ่อนออก ทุกครั้งที่หายใจออก ให้ปล่อยความตึงในหัวใจไปเล็กน้อย
ตอนนี้ ลองนึกถึงสิ่งที่คุณยังค้างในใจ บางทีอาจเป็นเรื่องเมื่อวาน หรือเรื่องเมื่อหลายปีก่อน ที่ยังทำให้คุณสะอึกเมื่อคิดถึง ไม่ต้องหนีมัน เพียงแค่ยอมให้มันอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิด และไม่มีใครที่ไม่เคยเสียใจ แต่สิ่งที่เรามักลืมคือ เราสามารถให้อภัยตัวเองได้เสมอ ลองพูดเบาๆในใจว่า ฉันขอโทษตัวเองสำหรับวันที่ฉันไม่เข้าใจตัวเองสำหรับวันที่ฉันพูดแรงเกินไปสำหรับวันที่ฉันไม่อ่อนโยนกับหัวใจของฉันเอง
หายใจเข้า ยอมรับ หายใจออก ปล่อยวาง ทุกลมหายใจคือการให้อภัย ทุกจังหวะของหัวใจคือการเริ่มใหม่ เรามักคิดว่าการให้อภัยคือการลืม แต่จริงๆ แล้วมันคือการยอมรับความจริง โดยไม่ให้มันทำร้ายเราอีกต่อไป ตอนนี้ลองนึกถึงใครบางคนที่เคยทำให้คุณเจ็บ ไม่ต้องพยายามยิ้มให้เขา แค่ยอมรับว่าเขาก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ที่อาจยังไม่รู้วิธีรักที่ถูกต้อง บางทีเขาเองก็แบกความเจ็บไว้เหมือนกัน เพียงแต่แสดงออกในแบบที่เราไม่เข้าใจ
ลองพูดในใจว่า ฉันให้อภัย ไม่ใช่เพราะเธอสมควรได้รับ แต่เพราะฉันสมควรได้พักจากความเจ็บปวดนี้ เสียงลมหายใจเข้าออกยังคงเป็นจังหวะเดิม แต่ใจของคุณเริ่มเบาลงทีละนิด เหมือนละอองน้ำค้างที่ระเหยเมื่อแสงแดดแรกของวันส่องถึง คุณไม่จำเป็นต้องลืมทุกอย่าง คุณแค่ต้องยอมให้มันผ่าน เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาในชีวิต ล้วนมีหน้าที่ของมัน มันมาสอนให้คุณรู้จักรัก รู้จักเข้าใจ และรู้จักดูแลหัวใจของตัวเอง
บางครั้งการให้อภัยตัวเอง คือการกล้าที่จะพูดว่า ฉันก็เป็นมนุษย์ และฉันกำลังเรียนรู้ที่จะรักมนุษย์คนนี้ให้ดีกว่าที่เคย บางครั้งการให้อภัยตัวเอง คือการกล้าที่จะพูดว่า ฉันก็เป็นมนุษย์ และฉันกำลังเรียนรู้ที่จะรักมนุษย์คนนี้ให้ดีกว่าที่เคย ลองยิ้มให้ตัวเอง แม้จะเป็นยิ้มที่มีน้ำตา แต่มันคือรอยยิ้มของคนที่กล้าเผชิญความจริง ให้วันนี้เป็นวันหนึ่งที่คุณเลือกจะเบา เลือกจะรัก และเลือกจะให้อภัย
จงใช้วันนี้อย่างอ่อนโยน ไม่ต้องเก่งที่สุด แค่รักตัวเองที่สุดในแบบที่คุณทำได้ เพราะทุกการให้อภัยคือการเปิดทางให้แสงใหม่ส่องเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง เช้านี้คุณอาจกำลังถือแก้วกาแฟอยู่ในมือ อายอุ่นจากแก้ว ค่อยๆแผ่ผ่านปลายนิ้ว กลิ่นหอมอ่อนๆ ลอยขึ้นมากระทบจมูก และในชั่วขณะสั้นๆนั้น หัวใจของคุณเหมือนได้พัก นี่ล่ะค่ะ คือปัจจุบัน ช่วงเวลาสั้นๆ ที่ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีเพียงลมหายใจและความรู้สึก
แต่เรามักพลาดมันไป เพราะใจเรามักวิ่งเร็วกว่าชีวิต เราคิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว จนลืมว่า ตอนนี้คือของขวัญที่แท้จริง วันนี้ฉันอยากชวนคุณกลับมาอยู่กับตอนนี้ ในแบบที่เรียบง่ายที่สุด เริ่มจาก หายใจเข้าช้าๆ รับรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าผ่านปลายจมูก รู้สึกถึงอากาศที่ผ่านลงไปถึงหน้าอก และเมื่อหายใจออก ให้สังเกตความรู้สึกผ่อนคลาย ที่ค่อยๆ แผ่ซ่านไปทั่วตัว คุณไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินานหลายชั่วโมง แค่รู้สึกตัวในแต่ละจังหวะของวันก็เพียงพอแล้ว ตอนเดิน รู้ว่าเท้ากำลังแตะพื้น ตอนยิ้ม รู้ว่ารอยยิ้มกำลังเกิดขึ้นจริง ตอนถือแก้วน้ำ รู้สึกถึงน้ำหนักของมันในมือ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือสมาธิในชีวิตจริง ไม่ต้องนั่งนิ่งในห้องเงียบๆ ก็ฝึกได้ เพียงแค่อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้อย่างเต็มใจ
เวลาที่คุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะสังเกตได้ว่า เสียงนกร้องดูชัดขึ้น กลิ่นกาแฟหอมขึ้น แม้แต่แสงเช้าก็ดูอบอุ่นกว่าทุกวัน เพราะคุณไม่ได้มองผ่านความคิด แต่คุณมองผ่านใจที่ตื่นรู้ ลองมองรอบตัวตอนนี้ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างเมื่อครู่ ก็ไม่เหมือนเมื่อวินาทีที่แล้ว เสียงรถที่ผ่านไปก็ไม่กลับมาอีก ทุกอย่างเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว และเมื่อคุณตระหนักถึงมัน ชีวิตจะกลายเป็นของขวัญทุกวินาที
เรามักเข้าใจผิดว่าความสุขต้องมาพร้อมสิ่งใหญ่โต แต่จริงๆ แล้วความสุขมักอยู่ในสิ่งธรรมดาที่เรามองข้าม เสียงหัวเราะของคนที่รัก ลมหายใจที่ยังคงสม่ำเสมอ หรือแม้แต่แสงอุ่นๆ ที่ส่องผ่านต้นไม้ยามเช้า ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่าใจลอย อย่าตำหนิตัวเอง เพียงแค่รู้ว่าลอยแล้วค่อยๆ กลับมา กลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่ร่างกาย กลับมาที่เสียงรอบตัว คุณไม่จำเป็นต้องห้ามใจ แค่รู้เท่าทันใจก็พอแล้ว
ลองนึกถึงตอนที่คุณกำลังรดน้ำต้นไม้ เวลาน้ำไหลผ่านมือ เสียงน้ำตกกระทบใบไม้ ถ้าคุณอยู่กับมันอย่างเต็มใจ นั่นก็คือสมาธิในชีวิตประจำวันแล้ว หรือแม้แต่เวลาคุณล้างถ้วย ล้างแก้ว ถ้าทำด้วยความรู้ตัว คุณจะรู้สึกเหมือนล้างใจไปด้วยในเวลาเดียวกัน อยู่กับปัจจุบันไม่ใช่แค่แนวคิด แต่มันคือ วิธีอยู่กับชีวิตอย่างมีความหมาย เพราะเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะไม่ต้องหนีจากอดีต และไม่ต้องกลัวอนาคต คุณจะอยู่กับสิ่งที่เป็นจริง ซึ่งคือที่เดียวที่ชีวิตเกิดขึ้นจริง ๆ
ตอนนี้ลองวางมือจากทุกอย่าง และหายใจเข้าอีกครั้ง ช้าๆ และรู้สึกถึงอากาศที่ไหลเข้า ให้ใจคุณนิ่ง อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหน ลองฟังเสียงหัวใจเต้น ไม่ต้องนับ ไม่ต้องบังคับ แค่ฟังมันเหมือนเพื่อนเก่า ที่อยู่กับคุณมาตลอดชีวิต หัวใจดวงนี้ทำงานเงียบๆมาหลายสิบปี ไม่เคยหยุดแม้คุณจะเศร้า เหนื่อย หรือโกรธ มันเต้นอยู่เสมอ เพื่อให้คุณยังมีชีวิตอยู่ บางครั้ง การอยู่กับปัจจุบัน คือการขอบคุณหัวใจ ที่ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างไม่หวังอะไรเลย
ในทุกลมหายใจ คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องรอวันพิเศษ เพราะทุกเช้าที่คุณตื่น คือวันพิเศษของชีวิตอยู่แล้ว
เมื่อคุณเริ่มมองเห็นคุณค่าของปัจจุบัน คุณจะรู้ว่าชีวิตไม่เคยขาดความสุขเลย มันแค่ถูกบดบังด้วยความเร่งรีบและความคิดของเราเท่านั้นเอง ดังนั้นเช้านี้ ก่อนจะหยิบมือถือ ก่อนจะเปิดโลกภายนอก ลองใช้เวลาสักหนึ่งนาที อยู่กับโลกภายในของคุณก่อน อยู่กับลมหายใจ อยู่กับเสียงของหัวใจ อยู่กับแสงแดดที่ส่องผ่านม่าน เพราะเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบ คุณจะพบว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ใจของคุณก็ยังคงมั่นคงและอ่อนโยน เสียงระฆังใสดังขึ้นเบาๆ ปัจจุบันคือของขวัญ เพราะมันคือเวลาที่คุณยังมีชีวิตอยู่จริงๆ และทุกเช้าคือโอกาสใหม่ให้คุณได้กลับมาพบกับตัวเองอีกครั้ง จงใช้วันนี้อย่างช้าๆ อย่างรู้ตัว และให้หัวใจของคุณได้หายใจอย่างเต็มที่
แสงสุดท้ายของยามเช้า มักเป็นแสงที่สวยที่สุด มันไม่แรงเหมือนตอนสาย ไม่เร่งเหมือนแสงเที่ยง แต่มันนุ่มนวล อ่อนโยน เหมือนมือของใครบางคนที่กำลังลูบหัวเราเบาๆ แล้วบอกว่า วันนี้ เธอทำดีที่สุดแล้ว คุณรู้ไหม เราใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อวิ่งตามสิ่งต่างๆ แต่บางครั้ง สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตจริง ๆ กลับเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เช่นการนั่งนิ่ง ๆ มองแสงแดดลอดผ่านต้นไม้ หรือการยิ้มให้ใครบางคน โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย
ก่อนจะจากลากันในวันนี้ หากถูกใจคลิปที่เรานำเสนอนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เรามีบทความดีๆ มามอบให้เสมอ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์เรื่องราวดีๆของเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ